วันนี้จะพาดูต้นหญ้านะ ที่มันขึ้นข้างทางนะ อันนี้ก็เป็นดอกของต้นหญ้าชนิดหนึ่ง มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อดินอะไรเงี้ย มันเป็นวัชพืช นี่ก็เป็นต้นหญ้า ลักษณะต้นหญ้าเนาะ มันปลูกอะไรไม่ได้หรอกพวกเนี้ย แล้วก็มีอันนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันจะเป็นทุ่งหญ้าที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะนะ พื้นที่ตรงนี้อะ นี่มีดอกไม้ตรงนี้ด้วย พาไปดูนะ นี่ไงดอกไม้ ดอกไม้ของต้นหญ้า โอ้ แล้วก็มีใบไม้อีก ต้นอันนี้เป็นพุ่มเลยอะ ต้นหญ้าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหม ตรงนั้นเป็นทางรถไฟนะ รถไฟยาว ยาวไปนู่นเลย ที่นี่คือเวลส์นะ เป็นประเทศหนึ่งในเกาะบริเตนนะ เกาะบริเตนก็คือว่ามีอังกฤษ สกอตแลนด์ แล้วก็ประเทศเวลส์ สามประเทศ อีกประเทศหนึ่งก็เป็นไอร์แลนด์ แต่ต้องข้ามไปอีกที่หนึ่งนะ ก็เป็นต้นหญ้า แล้วก็นี่เป็นรถดิฉันเอง คืออันนี้เป็นหน้าที่ทำงานนะ วันนี้เป็นวันพฤหัส พฤหัส พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว ทำถึงบ่าย 2 ดีใจมากเลย นี่ความเงียบนะที่นี่น่ะ ค่าครองชีพก็จะแตกต่างกันในแต่ละเมืองนะ บางเมืองก็แพง บางเมืองก็แพงมากเนาะ เหมือนกัน มันไม่ถูก วันนี้อากาศเย็นสบาย แดดออก ใส่แว่นตาให้นึกถึงเหมือนกับว่าอยู่ทะเล ท้องฟ้าก็คือทะเล คิดอย่างนั้นก็ดีนะ มีความสุข แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้สุขทุกวันหรอกนะ มันจะเหงา คิดถึงเมืองไทย อันนี้สภาพให้ดูบริเวณที่ทำงานนะ ก็จะเป็นตึกนี้แหละ ตึกข้างหลัง ตึกข้างหลัง ยาวไปถึงตรงนู้น ก็จะเป็นตึก เขาเรียกเป็นตึกเหรอ แบบ เขาเรียกเป็นอะไรเดีย ไม่รู้อะ factory แล้วกันนะ factory ก็เป็นสุดทาง สุดทาง นี่รถไฟเห็นไหม นึกถึงการนั่งรถไฟสมัยก่อน เคยไปเหนือไปใต้อะไรอย่างงี้ ที่นี่รถไฟก็จะขบวนสั้นๆ ไม่ยาวมาก เพราะว่าขนส่งระหว่างเมืองก็มีประมาณ 2-3 โบกี้ประมาณนั้น วันนี้ก็เหมือนจะสบายใจนะ แต่จริงๆแล้วลึกๆนะเศร้าเพราะว่าคิดถึงเมืองไทย งั้นก็บ๊ายบายก่อนแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกับท้องฟ้าแล้วก็ต้นหญ้าแถวนี้